สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mind Story ค่ะ วันนี้เป็นนิทานเรื่องขณะมีชีวิต ผู้เขียนเขาเกริ่นไว้ค่ะว่า ท่านเคยพบไหมว่า ในบางครั้งไม่สามารถปล่อยเรื่องราวในอดีตให้ผ่านพ้นไป หรือไม่สามารถยุติความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตลงได้ เมื่อไรที่รู้สึกเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะนึกถึงนิทานเซนที่โด่งดังเรื่องหนึ่ง เรื่องราวเป็นดังนี้ค่ะ วันหนึ่ง ขณะกำลังเดินผ่านป่ารกชัฏ ชายคนหนึ่งได้พบเข้ากับเสือที่ดุร้ายตัวหนึ่ง เขาออกวิ่งสุดชีวิตโดยมีเสือไล่ตามมา ชายคนนั้นวิ่งมาจนสุดขอบหน้าผา และเสือไล่มาเกือบจะทัน เมื่อไม่มีทางเลือก เขาจึงจับเถาวัลย์เส้นหนึ่งไว้ด้วยมือทั้งสอง แล้วไต่ลงไป เมื่อไต่ลงไปได้ครึ่งทาง เขาได้แหงนหน้าขึ้นไปดู เห็นเสือตัวนั้นยืนแยกเขี้ยวอยู่ข้างบน ครั้นก้มลงมาข้างล่าง ก็เห็นเสืออีกตัวหนึ่งคอยเขาอยู่ และกำลังส่งเสียงคำราม เขาถูกดักไว้ทั้งสองด้าน หนูสองตัว ตัวหนึ่งมีสีขาว ตัวหนึ่งสีเขียว ได้ปรากฏตัวขึ้นที่เถาวัลย์เหนือศีรษะของเขาขึ้นไป พวกมันกำลังแทะเถาวัลย์ที่เขาโหนตัวอยู่ ราวกับว่าไม่สนใจเขาเลย เขารู้ดีว่าถ้าปล่อยให้มันแทะต่อไป จะต้องถึงจุดหนึ่งที่เถาวัลย์ไม่สามารถรับน้ำหนักตัวเขาได้ มันจะต้องขาด แล้วเขาก็จะต้องตกลงไป พยายามส่งเสียงไล่ แต่มันก็ไม่ยอมไป ทันใดนั้น เขาสังเกตเห็นสตรอเบอรี่ต้นหนึ่งที่อยู่ที่ผนังหน้าผา ไม่ห่างจากตัวเขานัก ลูกของมันอวบใหญ่และสุกแล้ว เขาโหนเถาวัลย์ไว้ด้วยมือข้างเดียว แล้วเอื้อมอีกมือนึงไปเด็ดมันออกมา ขณะที่มีเสืออยู่ทั้งข้างบนและข้างล่าง อีก อีกทั้งหนูสองตัวก็กำลังแทะเถาวัลย์ที่เขาเกาะอยู่ ชายผู้นั้นได้ลิ้มรสสตรอเบอรี่ และพบว่ารสชาติของมันหอมหวานยิ่งนัก ค่ะ นิทานเรื่องนี้เป็นทั้งหมดที่เกี่ยวกับขณะมีชีวิตนะคะ ถึงแม้จะตกอยู่ในสภาพที่เต็มไปด้วยอันตราย แต่ชายผู้นั้นไม่ยอมให้อันตรายที่ยังไม่เป็นจริงทำให้เขาอ่อนเปลี้ย เขาสามารถฉวยโอกาสที่มีเพียงชั่วครู่สร้างความเพลิดเพลินได้ ในนิทานเรื่องนี้นะคะ เต็มไปด้วยคำอุปมา ส่วนประกอบที่สำคัญทั้งหมดในนิทานเป็นตัวแทนที่มีความหมายลึกซึ้ง เบื้องบนด้านหน้าผาเป็นตัวแทนของอดีต เป็นที่ที่ชายคนนั้นได้อยู่มาแล้วและจากมา อาจเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางแห่งกาลเวลาส่วนบุคคล หมายถึงประสบการณ์และความทรงจำทั้งหมดจากการดำเนินชีวิตในอดีต การไต่เถาวัลย์ย้อนกลับขึ้นไปบนหน้าผา คือการหวนระลึกถึงอดีต ส่วนเสือที่อยู่บนหน้าผา เป็นตัวแทนของสิ่งที่เป็นอันตรายแห่งการดำรงชีวิตในอดีต ซึ่งมีมากมายเหลือเกิน ถ้าเราทำร้ายตัวเราเองอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้กระทำบางสิ่งบางอย่างรวมทั้งที่ควรกระทำ ถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับความเสียใจ อยู่กับความละอายใจต่อความผิดพลาดที่ได้กระทำไว้ นั่นก็คือเสือที่ทำให้เราบาดเจ็บด้วยเขี้ยวอันแหลมคมของมัน ถ้าเราไม่สามารถปล่อยวางประสบการณ์ด้านลบจากในอดีต ซึ่งทำให้เราขวยเขินและหวาดกลัว หรือถ้าเรารู้สึกเหมือนเป็นผู้เคราะห์ร้าย เพราะเคยได้รับความบอบช้ำทางจิตใจ หรือมีเบื้องหลังที่ไม่ดี นั่นก็คือเสือที่ได้ทิ้งรอยกัดอันเจ็บปวดไว้ให้กับเรา นอกจากนี้นะคะ เสือยังเป็นตัวแทนของความเป็นไปไม่ได้ ในการที่จะย้อนกลับไปแก้ไขบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งเราปรารถนาจะย้อนเวลากลับไปทำอะไรบางอย่างอีกสักครั้ง บางครั้งเรานึกถึงว่าเราน่าจะทำอะไรได้อย่างดีเลิศ ก็ต่อเมื่อโอกาสอันเหมาะสมนั้นมันได้ผ่านไปนานแล้ว บางครั้งเรานึกถึงว่าการกระทำบางอย่างที่ทำให้คนที่เรารักเสียใจ แต่มันย้อนอะไรกลับไปแก้ไขไม่ได้เสียแล้ว เพราะว่าเส้นทางแห่งกาลเวลาเป็นถนนที่เดินทางเดียว เจ้าเสือที่น่าหวาดหวั่นตัวนั้นมันขวางทางอยู่ จะผ่านไปได้อย่างไร มีแต่ตายกับตายลูกเดียว ด้านล่างของหน้าผาเป็นตัวแทนของอนาคต มันเป็นเมืองที่ไม่มีใครค้นพบ เป็นบทที่ยังไม่ได้เขียน อนาคตบรรจุไว้ด้วยความเพ้อฝันและความหวาดกลัว ความปรารถนา ความผิดหวัง ชัยชนะที่แอบแฝงและความพ่ายแพ้ที่เป็นไปได้ มันเป็นความลึกล้ำ มันเป็นอาณาจักรแห่งความไม่แน่นอนของวันพรุ่งนี้ ส่วนการไต่เถาวัลย์ลงไปใกล้จะถึงพื้นล่างของหน้าผามากขึ้น ก็คือการมองการไกล มุ่งหวัง การคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคต ส่วนเสือที่อยู่ด้านล่างของหน้าผา เป็นตัวแทนของอันตรายอันเกิดจากความกังวลมากเกินไปในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะทำให้สูญเสียความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ หรือในการคงความสันติของจิตใจ คนเราส่วนมากล้วนเคยมีประสบการณ์ในความวิตกกังวลอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเกี่ยวกับการดำเนินการที่จะกำลังเกิดขึ้น เช่น การแสดงปาฐกถา หรือการสัมภาษณ์งาน เราคิดไปถึงทุกๆสิ่งความกลัวว่าจะล้มเหลว ไม่สามารถนอนหลับให้สนิทได้ เนื่องจากความวิตกกังวลที่เกี่ยวกับวันต่อไป ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเหตุการณ์นั้นได้มาเยี่ยมเยือน การที่เราไม่สามารถผ่อนคลายได้ จะตัดเราออกจากคุณสมบัติยอดเยี่ยมในการสร้างสรรค์ของเต๋า เราจึงไม่สามารถทำได้ดีที่สุดของเรา ไม่สามารถนำพลังงานที่เกี่ยวกับประสาทไปทำงานให้มีประสิทธิภาพได้ นอกจากนั้นนะ ยังจะเป็นกลายเป็นคนที่มีความตึงเครียดและความกดดัน เราได้ไต่เถาวัลย์ลงมาต่ำเกินไป แล้วก็อยู่ใกล้เสือเกินไป จึงทำให้เกิดอันตราย ส่วนเสือที่อยู่ด้านล่าง เป็นตัวแทนของวาระสุดท้ายแห่งความตายในที่สุด ความตายรอคอยพวกเราทุกคนอยู่ในอนาคตอย่างอดทน มันรู้ว่าไม่ช้าก็เร็ว เราก็ต้องตกอยู่ในเงื้อมือของมัน เมื่อเสือคำรามใส่ เราจะรู้สึกได้ถึงกระแสลมที่เย็นเยือกของความตาย ตำแหน่งของชายคนนั้นที่อยู่ระหว่างเสือสองตัว เป็นตัวแทนของปัจจุบัน จงสังเกตดูว่าเขาถูกแขวนลอยอยู่กลางอากาศ ในทำนองเดียวกันกับที่เราดำเนินชีวิต เคว้งคว้างอยู่ระหว่างอดีตและอนาคต สิ่งที่เราเรียกว่าขณะนี้ หรือปัจจุบัน มันเป็นความหมายที่ยากจะจำกัดความ เพราะว่าในทันทีที่ท่านชี้ บอกออกไปว่าขณะนี้ มันได้เลื่อนผ่านนิ้วมือของท่านไปเสียแล้ว และไม่มีปัจจุบันอยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่ว่าท่านจะใช้ความพยายามสักแค่ไหน ก็ไม่สามารถผูกมัดมันได้ ปัจจุบันไม่สามารถให้คำจำกัดความได้ เช่นเดียวกับเต๋า ไม่ว่าจะจับเวลาด้วยเครื่องมือที่มีความแม่นยำขนาดไหนก็ไม่สามารถจับสิ่งที่มีอำนาจลึกลับแห่งปัจจุบันได้ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะอยู่เหนือเงื้อมือของเรา แต่ข้อความที่ดูเหมือนขัดแย้งกันของการดำรงอยู่กล่าวว่า ปัจจุบันคือสิ่งที่มีอยู่แน่ๆ ซึ่งที่จริงแล้วมันคือทั้งหมดที่เรามีอยู่ เพราะว่าท่านไม่สามารถมีอดีตหรืออนาคต อดีตได้ผ่านไปแล้ว โดยไม่อาจทำให้หวนคืนกลับไปยังดังเดิม อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ส่วนปัจจุบันอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ มันเป็นของท่านอย่างสมบูรณ์ โดยไม่มีเงื่อนไข และไม่มีใครสามารถช่วงชิงจากท่านไปได้ ท่านเป็นผู้เดียวเท่านั้น ที่มีอำนาจเต็มในการตัดสินใจว่าจะใช้มันอย่างไร ส่วนเถาวัลย์เป็นตัวแทนของชีวิตในโลกแห่งวัตถุ ในขณะที่ชายคนนั้นจับเถาวัลย์แน่นด้วยมือทั้งสองข้าง ก็เสมือนเรายึดติดอยู่กับชีวิตทางกายอย่างดื้อรั้น สัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดของเราบังคับให้เราทำเช่นนั้น เพื่อชีวิตที่หวงแหน เราจะดิ้นรนไม่ยอมปล่อยมันไป ส่วนการไต่เถาวัลย์ลงมา เป็นการกระทำที่ไม่มีทางเลือก ชายผู้นั้นถูกเสือไล่ล่า และไม่มีทางเลือกจึงต้องไต่ลงมา เช่นเดียวกับเมื่อเราเกิดมาในโลกนี้แล้ว เราก็ไม่มีทางเลือก นอกจากดำเนินชีวิตให้รอดจากความชั่วขณะหนึ่งไปยังชั่วขณะหนึ่ง ดังนั้นเถาวัลย์อาจเปรียบเสมือนเป็นปัจจัยประกอบที่สำคัญของสังสารวัฏ อันเป็นวงจรของการเกิดและตาย ส่วนหนูสองตัวนั้นเป็นตัวแทนของการเดินทางแห่งกาลเวลา หนูสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของกลางวัน ส่วนหนูสีดำนั้นเป็นสัญลักษณ์ของกลางคืน เมื่อหนูแทะเถาวัลย์ทำให้สึกกร่อนลงเรื่อยๆ นี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า วงจรของวันและคืนได้ดำเนินลงไปใกล้ความตายทีละน้อยทีละน้อย เมื่อเถาวัลย์ขาด ชายผู้นั้นก็จะตกดิ่งลงสู่ความตายอย่างแน่นอน และในทำนองเดียวกัน เมื่อจำนวนวันและคืนได้ผ่านพ้นไปมากพอ ชีวิตร่างกายที่เรายึดมั่นอยู่ก็จะแตกดับ มันเป็นวาระสุดท้ายของความตาย เราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเผชิญหน้ากับเสือตัวนั้น ขณะที่ชายคนนั้นพยายามส่งเสียงไล่หนู เราก็พยายามหน่วงเหนี่ยวความชราและป้องกันรักษาโรคอย่างจนตรอก แต่หนูก็ไม่ยอมไป นั่นก็คือการเวลาไม่เคยคอยใคร ต่อให้พยายามอย่างไรก็ไม่เป็นผล เพราะว่าเวลาในแบบแปลนแห่งความตายของเราได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ส่วนผลสตรอเบอรี่นั้นเป็นตัวแทนของความงาม ความสุข กำลังกาย และความมีชีวิตชีวาที่อยู่ในขณะปัจจุบัน มันอยู่ที่นั่นเสมอ สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ตลอดเวลา สำหรับผู้ที่มีความสามารถเข้าใจมันและมีประสบการณ์กับมัน การเด็ดผลสตรอเบอรี่คือการฉวยโอกาสในชั่วขณะ เมื่อท่านทำเช่นนั้น ท่านกำลังใส่ใจในปัจจุบัน จงเอาการใส่ใจโดยตรงต่อพลังที่กำลังไหลผ่านท่าน และเลือกที่จะแช่ลงไปอย่างเต็มตัวในแม่น้ำแห่งความเป็นนิรันดร์เสียบัดนี้ การลิ้มรสสตรอเบอรี่คือการเพลิดเพลินอย่างเต็มที่กับรสชาติของความเป็นจริง เมื่อได้ทำเช่นนั้น ท่านจะเริ่มพอใจกับความมหัศจรรย์ของการดำรงอยู่ และสังเกตเห็นความงดงาม ซึ่งมีให้เห็นอยู่เสมอ ไม่ว่าท่านจะมองไปที่ไหน นี่เป็นการเติมเต็มหัวใจของท่านด้วยความเบิกบานและความรู้สึกขอบคุณ การเด็ดและลิ้มรสสตรอเบอรี่อาจพูดง่ายแต่ทำยาก ตลอดเวลาคนส่วนมากมักมีปัญหาในการเข้าสู่สภาวะที่มีจิตใจจดจ่ออย่างทรงพลัง เพื่อยอมให้เราได้ฉวยโอกาสเพียงชั่วขณะ และได้ลิ้มรสความเป็นจริง เนื่องจากมีอุปสรรคหลายชนิดเข้ามาขัดขวาง อุปสรรคชนิดที่หนึ่ง คือการขาดความรู้ตัว อุปสรรคชนิดนี้ ผู้บ่มเพาะเต๋าสามารถเอาชนะได้ ผู้คนส่วนมากดำรงชีวิตอยู่ในแต่ละวันด้วยการติดหล่มอยู่กับอดีต หรือวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต โดยไม่รู้ตัวว่าขุมทรัพย์แห่งปัจจุบันนั้นอยู่ที่พวกเขาแล้ว ในนิทานเรื่องนี้ ชายผู้นั้นมัวยุ่งอยู่กับการมองขึ้นมองลง เขาคงไม่ได้สังเกตเห็นว่าผลไม้ฉ่ำนั้นอยู่ใกล้ตัวมากๆ ส่วนอุปสรรคชนิดที่สองนี้ยากกว่า และเรามักพบเป็นประจำ ลองพิจารณาดูจากนิทาน เมื่อชายคนนั้นพบผลสตรอเบอรี่ แต่ขณะนั้นเขากังวลเกี่ยวกับเสือตัวที่อยู่ข้างบน แล้วก็กลัวเสือตัวที่อยู่ข้างล่างมากเกินไป เขาจึงไม่นึกอยากจะกินอะไรทั้งสิ้น ถึงแม้จะรู้ว่าผลสตรอเบอรี่อยู่ตรงไหน ก็ไม่สนใจแม้แต่จะเอื้อมมือไป บางคนเมื่อเผชิญกับอุปสรรคเช่นนี้อาจกล่าวได้ว่า การเข้าใจคำอุปมาในนิทานเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่มันต่างจากการนำความเข้าใจไปใช้ปฏิบัติจริง ขณะนี้ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่าควรมีจุดมุ่งหมายอย่างไรในขณะมีชีวิต แต่นั่นแหละ ข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างไรบ้างล่ะ ในนิทานเรื่องนี้ได้ให้ร่องรอยเอาไว้แล้ว เมื่อชายคนนั้นได้เห็นผลสตรอเบอรี่ เขายึดเถาวัลย์เอาไว้ด้วยมือเพียงข้างเดียว มืออีกข้างหนึ่งได้เอื้อมออกไป การกระทำเช่นนี้ประกอบด้วยส่วนสำคัญสองประการก็คือ ปล่อยออกและเอื้อมออกไป ชายคนนั้นจะไม่สามารถปลิดผลสตรอเบอรี่ได้เลย ถ้าเขายืนกรานที่จะยึดเถาวัลย์ด้วยมือทั้งสองข้าง ทั้งหมดที่ทำได้ก็แค่เบิ่งตามองเท่านั้น เพื่อที่จะได้รับรางวัล เขาจำเป็นต้องคลายมือข้างหนึ่งและปล่อยมันออกไปจากเถาวัลย์ ในการดำเนินชีวิตก็เช่นเดียวกัน เถาวัลย์เป็นตัวแทนของการดำรงอยู่ทางกายภาพที่เกี่ยวข้องกับวัตถุ การยึดเถาวัลย์ไว้แน่นก็เหมือนกับการยึดมั่นถือมั่นในการเกี่ยวข้องกับวัตถุ ด้วยการยึดมั่นเช่นนั้น ท่านจึงไม่สามารถปล่อยมันไปได้ นี่เป็นวิธีการป้องกันมิให้ท่านมีความเบิกบานกับปัจจุบันที่ได้ผลแน่นอน มันฟังดูง่ายๆ เมื่อพูดเช่นนี้ แต่ลองนึกถึงผู้คนที่ท่านรู้จัก เขาจะเพ่งความสนใจอยู่แต่กับการหาเงินและการเก็บเงิน จนไม่มีเวลาให้กับความเบิกบานกับชีวิต ถ้าสังเกตดู ท่านจะเห็นว่าพวกเขาไม่สามารถผ่อนคลายได้ในเมื่อพวกเขาไม่เต็มใจจะทำ ตัวอย่างเช่น
ในวันที่หยุดงาน พวกเขาก็ไม่สามารถหยุดคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานได้ ตามภาษาในนิทานของเราเรียกบุคคลเช่นนั้นว่า พวกเกาะตายคาเถาวัลย์ ส่วนสำคัญอีกประการที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือการเอื้อมมือออกไป การที่อยู่อย่างสบายก็อาจถือว่าเป็นความสบาย แต่ไม่ได้รับอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะได้รับผลสตรอเบอรี่ ท่านจำเป็นต้องลองทำสิ่งที่นอกเหนือความคุ้นเคย เป็นการทดสอบเพื่อรางวัลที่เห็นอยู่ว่าไม่ไกลเกินเอื้อม เต๋าปรากฏตัวของมันให้เห็นในการดำรงชีวิต และลักษณะสำคัญของการดำรงชีวิตก็คือการเจริญเติบโต ชีวิตกำลังสำรวจอาณาจักรใหม่ๆอยู่เสมอ กำลังฉกฉวยโอกาส และกำลังบรรลุผลสำเร็จอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าเราทำเช่นเดียวกันจะพบได้ในไม่ช้าว่าชีวิตสดชื่น กระปรี้กระเปร่า และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เราจะพบว่าการดำรงชีวิตในปัจจุบันนั้นง่ายดายและเบิกบาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อมีความทุกข์ จงดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ และสนใจกับชั่วขณะนั้น สิ่งที่จำเป็นต้องทำคือ ถามตัวเองด้วยคำถามต่อไปนี้ว่า อะไรคือสิ่งที่ข้าพเจ้ายึดติด มีอะไรบ้างที่ยังไม่สามารถปล่อยวางได้ การยึดติดอะไรบ้างที่ข้าพเจ้ากำลังปรารถนาและจะปลดปล่อยเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ข้าพเจ้ากำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่หรือ พบผู้คนใหม่ๆหรือยัง ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน มีสิ่งที่ทำให้เพลิดเพลินอะไรบ้างที่ข้าพเจ้าสามารถศึกษาได้ มีสิ่งที่น่าสนใจให้ข้าพเจ้ารับมือบ้างไหม คำตอบของท่านจะชี้ทางให้ท่านดำเนินตาม จงวางแผนไปตามนั้น ขณะที่ท่านปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ เพื่อดำรงชีวิตด้วยการให้ความสนใจกับชั่วขณะนั้น จะพบว่ามันแสนง่ายที่จะยุติการหมกมุ่นอยู่กับอดีต หรือวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต เมื่อท่านเบิกบานอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นเรื่อยๆ จะพบว่าความทรงจำที่ทำให้ไม่พอใจ หรือแม้กระทั่งทำให้เจ็บปวด จะไม่มีผลกับท่านอีกต่อไป ความเป็นกังวลหรือแม้แต่ความหวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่องในอนาคตก็จะหมดไปด้วย ท่านจะพบว่าปัจจุบันนั้นเป็นของขวัญที่มหัศจรรย์อย่างแท้จริง มันเป็นของขวัญอันน่าพิศวงที่บรรจุไว้ด้วยความสงบ ความพอใจ กำลังความสามารถ และความกระปรี้กระเปร่า มันเป็นกล่องที่เต็มไปด้วยสตรอเบอรี่อันเลิศรส คุณคงเริ่มที่จะตระหนักแล้วว่า สิ่งที่ต้องการเท่านั้นจึงเป็นสิ่งที่สมควรได้รับดังเช่นของขวัญ อันเป็นสิ่งที่ท่านต้องยอมรับมันและพอใจกับมัน ท่านอาจสงสัยว่ามีผู้ที่ไม่สามารถต้อนรับมันได้ด้วยหรือ บางคนถึงขนาดไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่ามันเป็นการมอบให้พวกเขา พวกเขาไม่รู้ว่ามันเป็นสิทธิ์ที่มีมาแต่กำเนิดของพวกเขา อีกทั้งไม่เข้าใจคุณค่าที่เหลือเชื่อของมัน สรุปนะคะ นิทานในเรื่องนี้ จงเก็บรวบรวมความคิดของท่านกลับเข้าไปไว้ในตัวของท่านเอง มันได้เวลาเปิดกล่องของขวัญของท่านแล้ว เป็นไงบ้างคะ นิทานในวันนี้สนุกไหม ขณะมีชีวิต ดังนั้นนะคะ เราควรทำปัจจุบันให้เต็มที่ หากวันนี้เราเริ่มเบื่อหน่าย หรือมองเห็นอนาคตเป็นเรื่องตึงเครียด กลัวอนาคตที่จะถึง หรือปล่อยวางอดีตไม่ได้ ขอให้มีคำถามต่อตัวเองไว้นะคะว่าเรายึดติดอะไร อะไรที่เรายังปล่อยวางไม่ได้ และตอนนี้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ใหม่ๆหรือยัง ทุกคนย่อมมีอดีตนะคะ แต่อยากให้ปล่อยวางมันให้ได้ แล้วดำเนินชีวิตในปัจจุบันให้มีความสุขค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ